สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการใช้งานแอปพลิเคชัน Foodpanda นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเข้ามาในแอปพลิเคชันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าร้านค้าต่างๆนะคะ ให้เราเลือกดูนะคะ เราสามารถ ระบุได้นะคะว่าจะให้เราส่งที่ไหนนะคะ โดยการส่งที่ค่ะ ก็จะเป็น ที่อยู่ที่เราได้ปักหมุดไว้ตั้งแต่คลิปแรกนะคะ ถ้าหากเราต้องการจะค้นหาร้านค้าหรืออาหารนะคะ สามารถมาที่ปุ่มค้นหาค่ะ พิมพ์ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้น ร้านค้าหรือขนม อาหารที่เรา ค้นหาไปนะคะ กดเข้าไปค่ะเพื่อสั่งอาหาร ก็จะขึ้น หน้ารายการอาหารของร้าน นั้นๆนะคะ สามารถเลือกสั่งได้นะคะ ถ้าหากเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่ดูที่ตะกร้าค่ะ นี่นะคะก็จะ เป็น ออเดอร์ของเรานะคะ ถ้าหากเรามี ส่วนลดหรือโค้ดนะคะ ก็จะมี คุณมีส่วนลดพร้อมใช้ไหมนะคะ ถ้าหากเรามีนะคะ ก็สามารถพิมพ์ส่วนลดไปได้เลยค่ะ หรือถ้าเราต้องการ ช้อนส้อมหรือหลอดพลาสติกนะคะ สามารถกด ขอได้นะคะ ก็จะเป็น รายละเอียดการติดต่อรายละเอียดที่อยู่นะคะ แล้วก็เวลาการจัดส่งค่ะ วิธีการชำระเงินนะคะ สามารถชำระได้เป็นเงินสดนะคะ หรือบัตรเครดิตนะคะ สามารถกดเปลี่ยนได้ค่ะ นี่นะคะ จะมี ชำระด้วยเงินสด PayPal หรือบัตรเครดิตเดบิตนะคะ ถ้าหากเราต้องการจะกดส่งนะกดสั่งอาหารนะคะ ให้กดดำเนินการต่อค่ะ ก็จะเป็นการสั่งอาหารเรียบร้อยนะคะ เท่านี้นะคะก็เป็นการใช้งานแอปพลิเคชัน Foodpanda ค่ะ สวัสดีค่ะ